สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 15 กันยายนนะคะ เป็นธาตุไฟ เจ้าชะตาปัจจุบัน 8 ถ้วยก็หมายถึงว่าคุณจะต้องละทิ้งกับสิ่งที่คุณมีอยู่นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ที่ของคุณ แล้วคุณก็จะเหนื่อยกับชีวิตมากๆเลย มันไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้นะ ชาวราศีสิงห์ ถ้าคุณเข้าเกณฑ์ก็ไปต่อกับออร่าได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าเกณฑ์ก็ฟังไว้เฉยๆก็ได้ค่ะ มันไม่มีอะไร ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังนะคะ เป็น3ดาบ เขาคาดหวังเลยนะ มันจะต้องสูญเสียแน่ๆเลย มันต้องแยกย้ายแน่ๆเลย ยังไงมันก็ต้องแยกย้าย ยังไงมันก็ต้องโดนหักหลัง มันต้องโดนทรยศ มันต้องอะไรสักอย่าง คุณจะต้องรู้ด้วยว่าตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องของ มือที่3อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้กันจะไว้ใจกันก็ได้ พี่น้องหักหลังกันเอง ครอบครัวหักหลังกันเองได้หมดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะว่าคนที่รักเท่านั้นนะ ไม่ใช่ เรารู้สึกว่าเราจะไม่เจอคนจริงใจกับเราเลยสักคนเดียว เราโดนหักหลังมาตลอด เนี่ยค่ะ จะเข้าเกณฑ์คุณว่าคุณเป็นชาวราศีสิงห์ที่กำลังจะต้องละทิ้งจากสิ่งที่มีอยู่ ต้องไปหาแสงสว่างข้างหน้า เพราะตรงเนี้ยมันไม่ใช่ที่ของเราละ มันหมดแล้วอะเห็นไหมคะ ถ้วยมันล้มหมดแล้วอะมันไม่สามารถจะคุยหรือมันไม่สามารถจะเจรจาหรือต่อรองอะไรๆได้อีกแล้ว เพราะว่าความจริงมันเปิดเผยความจริงอะไรล่ะ ตัว7ดาบมันคือความจริงที่เราเก็บเอาไว้อะ ปัญหาที่เราเคยสร้างเอาไว้อะเป็นปัญหาที่เราลักลอบ มันเป็นปัญหาที่เราไม่ซื่อ เป็นปัญหาที่คือไม่มีใครสามารถรู้ได้เลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรที่ไม่สุจริตอะมันไม่เปิดเผยอะสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง สิ่งที่มันผิดกฎหมายเนี่ยคุณเอาซุกเอาไว้ซ่อนเอาไว้ แต่ว่าวันนี้ไงสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันเปิดเผย เราก็ไม่ทราบนะว่ามันเปิดเผยด้วยอะไร เพราะว่าในไพ่ที่เราเปิดเนี่ยไม่มีไพ่ตัวไหนเลยนะคะ ที่จะบอกให้ออร่าเนี่ยขอคำแนะนำจากพี่นางฟ้า พี่นางฟ้าไม่ได้ให้คำแนะนำคุณเลย ไม่ได้ให้โอกาสเลย เพียงแต่ให้โอกาสที่ตัวคุณเองต้องไปแก้ไขมันเองว่าคุณรู้อยู่จุดไหนที่มันไม่ถูกจุดไหนที่มันไม่ต้องคุณต้องไปแก้ไขที่ตัวคุณเองเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะ อนาคตอันใกล้เนี่ยเขาได้8ดาบ8ดาบเนี่ยคุณจะต้องโดนจำกัดที่เลยนะ มันเหมือนเราต้องติดคุกอะถ้าไม่ติดคุกคุณก็ต้องโดนข้อหาอะไรสักข้อหนึ่งอะหรือคุณจะต้องกักตัวคุณเองอะแล้วมันโดนจับได้เนี่ยโป๊ะแตกนะเนี่ยโดนจำกัดที่ด้วย แต่ถามว่าแล้วฉันจะติดคุกเลยเหรอคุณสามารถต่อสู้ได้ไงคะเนี่ยค่ะมันขึ้น5ไม้เท้าเนี่ยคุณจะต้องต่อสู้ เพราะว่าคุณเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้และการแข่งขัน แล้วคุณจะต่อสู้เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเงินและอำนาจเนี่ยเห็นไหมคะคุณจะต้องการอยู่ในอำนาจ คุณต้องการอยู่ในคนที่มีเงิน คุณต้องการอยู่ในฐานที่มันมั่นคง คุณต้องการทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยู่ในอำนาจได้และอยู่ในเงินได้ จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ถ้ามันเกิดขึ้น 1 2 3 แล้วถ้าเกิดมันเป็นตรงติด8ดาบก็ให้คุณหยุดสักพักหนึ่งก่อน หยุดแล้วหาข้อมูลต่างๆ ไปแก้กันเอาเองนะคะ ว่ามันผิดหรือมันถูกอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ความลับที่คุณปิดบังเอาไว้เนี่ยโดนเปิดเผยแล้วถึงขนาดไม่มีทางออกก็คือต้องหยุดอยู่กับที่ต้องอยู่มันตรงนั้น อยู่มันอย่างนั้น กระดุกกระดิกไปไหนไม่ได้ ต้อง รอจังหวะรอโอกาสจนกว่ามันจะถึงเราถึงพอเหมาะพอเจาะกับเรา และเราค่อยออกมาต่อสู้ต่อไปนะคะ มันจะต้องมีช่องของมันนะคะ เดี๋ยวมันมีช่องให้คุณต่อสู้นะคะเนี่ยเพราะใบสรุปมันบอกมันได้5ไม้เท้าทำไปแล้วมันจัดการไปเรียบร้อยแล้วมันขาดไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่การรับผิดชอบแล้วก็ต่อสู้กันต่อไปนะคะ เราเอาใจช่วยด้วยก็ถ้าเกิดคุณเป็นคนดีนะสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ดี มันก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะคะแต่ถ้าสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ต่อให้ไพ่ออร่าชี้แนะคุณมันก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณยังไม่แก้ไขตัวคุณเอง คุณต้องแก้ไขตัวคุณเองทำอะไรไว้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะคะ ถ้าเราทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีก็จะกลับมาหาเรา แต่ถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดี สิ่งนั้นต่อให้เราแอบจนมิดชิดแค่ไหน เดี๋ยวสักวันมันก็ต้องโผล่ขึ้นมานะคะ กราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างสูงนะคะคำใดในคลิปนี้ถ้าไม่สุภาพ หรือมีคำที่ไม่ถูกใจของชาวราศีสิงห์ออร่ากราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กับออร่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ